กลับมาคุยกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายกันเอาไว้นะคะ หลังจากที่คดีของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกำลังจะงวดเข้ามาทุกที สิบแปด ธันวาคมนี้จะได้ทราบแล้วนะคะสำหรับคดีชุมนุมสนามบิน ทีนี้ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราจะได้เห็นว่าอะละการเมืองพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลกลับมาเป็นรัฐบาลแล้วนะคะภายใต้การนำของคุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็คุณทักษิณก็กลับมาอย่างที่เราคุยกันไปแล้วล่ะ ทีนี้ มันเราเคยมี ข้อสันนิษฐานว่ากรณีที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมาจัดตั้งรัฐบาลได้เป็นแกนนำรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นไปก่อนเป็นไปก่อนแล้วในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือดึงใครเข้ามาร่วมรัฐบาลได้อีกก็เป็นไปได้หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพรรคก้าวไกลใช่ไหมคะทีนี้ อันนั้นมันยังเป็นข้อสันนิษฐานแต่วันนี้เนี่ยพอมาดูจากคำพูดของธนาธรมาแกะคำพูดจากของธนาธรที่เราเคยมองว่าเฮ้ยก้าวไกลอาจจะโดนโดดเดี่ยวปรากฏว่ามันมีการทอดสะพานทอดไมตรีอะค่ะพี่ชัดคือธนาธรเนี่ยไปให้สัมภาษณ์เอาไว้อย่างแรกเลยคือยอมรับว่าไปฮ่องกงไปเจอคุณทักษิณมาแล้วก็มีคำพูดย้ำนะคะว่า ความเป็นพันธมิตรระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเป็นพันธมิตรที่ทำให้ประเทศก้าวหน้าที่สุดและกลับมาเป็นประชาธิปไตย อย่างที่เคยพูดไปเมื่อวันก่อน ที่ว่าไม่ได้พูดถึงพรรคเพื่อไทยเลยเพียงแต่พยายามเสนอสิ่งที่อยากทำไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่พรรคเพื่อไทยคือมิตรแม้จะอยู่คนละฝั่งเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้านก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแต่ก็ถือว่าร่วมอุดมการณ์เดียวกันแล้วก็แบบประเทศจะพัฒนาไปได้เนี่ยต้องส่งพรรคนี้เท่านั้นคือเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยค่ะมันธนาธรเงียบไปนานนะคะจนตอนนี้เนี่ยออกมามีบทบาทและตั้งแต่มาไลฟ์เรื่องเงิน ดิจิทัลวอลเล็ตเขาก็มองกันว่า นั่งพับเพียบค้าน <laughs> ค้านค้านแบบพอเป็นพิธีนั่งพับเพียบค้านนะคะแล้วก็นี่ล่าสุดคือออกมาทอดไมตรีขนาดนี้
<laughs>
การเมืองนี่มันจะลิงหลอกเจ้าใช่ไหมคะพี่ชัดยังไงคะ
พี่มาศคิดไงครับ
เรื่องนี้ผมผมบอกให้นะ จากข้อมูลที่ผมฟัง มาตลอดเนี่ย
อืม
วันนี้นะท่านผู้ชมฟังจับตาให้ดีๆนะ พรรคเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยจะร่วมกันเป็นรัฐบาลหลังจากที่พรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วก็พวกที่ เห็นคัดค้านนี้ชัดเด็ดกันหมดเลยก็เหลือกลุ่มเดียวก็คือธนาธรควบคุมได้แล้วพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยอาจจะตั้งรัฐบาลโดยที่เขี่ยพรรคบางพรรคในรัฐบาลตอนนี้ออกไป หลังจากพฤษภาจับตาดูดีๆ
อาจารย์อาจารย์
หลังจากสวไม่มีอำนาจ
อาจารย์ดู ดูฤกษ์งามหรือเปล่าคะ เขาเรียกว่าดูทางโหราศาสตร์ไหมคะ?
ไม่ไม่ไม่ต้องดูเลยอนุมานจากพฤติกรรมทางการเมืองนี่นะ พรรค เพื่อไทยพรรคก้าวไกลไม่ชอบพรรคไหนพรรคนั้นหลุดจากรัฐบาลแน่นอนแล้วก็ตั้งรัฐบาลร่วมกันเพราะว่า ร้อยห้าสิบของของก้าวไกลนี่นะ
ค่ะ
ถ้ายอมให้เพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วพรรคก้าวไกลมาร่วมเพราะว่า ยุบพรรคก้าวไกลนี่หลายคนหายไปนะกรรมการแล้วมารวมกันเนี่ยจะเหลือสองพรรคที่เป็น ประชาประชาธิปไตยภายใต้ระบบทุน ที่ผมพูด
ค่ะ ๆ ๆประชาธิปไตยภายใต้ระบบทุน
ก็เป็นไปได้ ภายใต้ระบบทุนเพราะทุนนิยมด้วยกันเพราะทุนทั้งคู่ธนาธรก็ทุนทักษิณก็ทุน
ค่ะ ค่ะ
ก็รวมกันก็เหลือสองพรรคไงที่ก็ที่ธนาธรพูดไงเหลือสองพรรคแต่ว่าสองพรรคนี้รวมกันเมื่อไหร่นะแล้วพฤติกรรมดั้งเดิมกลับมารับรองโดนแน่อาจจะ
อื มๆ
ไปเชิงออกมา
ๆ อืมซึ่งซึ่ง
มีปัญหา
ซึ่งต้องจับตาหลังพฤษภา ก็คือหลัง สวหมด
ต้องหลังพฤษภาเพราะว่า
สิบเอ็ดพฤษภา
วาระ
มันต้องเกิดหลังจากสวนี้หมดอำนาจในการแต่งตั้งนายก
วันที่สิบเอ็ดพฤษภา
แล้วคุณเศรษฐานี่นะ หาบันไดลงได้แล้วคือดิจิทัลนี่ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ต้องออกลาออก
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็เหลือ ที่ทักษิณ
อันเนี้ยมัน
สั่งได้
มัน มัน มันคือดีลฮ่องกงหรือเปล่าคะ
มัน
มันอาจจะเป็นดีลฮ่องกงที่เขาไปคุยกันไว้แล้วหรือเปล่าคะ?
ตรงนี้แหละอาจจะส่งอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายก แล้วก็เพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกัน
อืม
แล้วก็หลายพรรคอย่างเป็นต้นพลังประชารัฐอาจจะหลุดนะ
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติอาจจะอยู่เพราะภายใต้ระบบทุนด้วยกัน
อ๋อ
คนที่เป็นนายทุนพรรคเข้า ไทยสร้างชาติเนี่ย
ของรวมไทยสร้างชาติ
อาจจะมาเข้ามา
เพราะนายทุนเขาไปได้ทุกพรรค
นายทุนเขากลุ่มเดียวกันไง
กลุ่มเดียวกัน
เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยภายใต้ระบบทุนเนี่ยอาจจะรวมตัวกัน
อา ๆๆ
รวมตัวกันแล้วเนี่ยเป็นไง ถ้าคอร์รัปชันเชิงนโยบายมาก็กลับไปสู่ที่เดิมก็คือวัฏจักรการการเมืองก็อาจจะโดนอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งมันก็จะกลับไปที่เดิมด้วยค่ะพี่ชัดว่า ถ้าคดีพันธมิตรที่จะตัดสินเดือนหน้าเนี่ย กลับมาออกมาบอกว่าเราผิด โดนติดคุก แล้วถ้าสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังพฤษภา มันจะมีประชาชนที่ไหนเขาอยากจะออกมาต่อสู้เพื่ออะไรอยู่ล่ะคะ
ก็นี่ไง ก็นี่ก็นี่ไงก็มันก็เลยกลายมาเป็น ประชาธิปไตยระบบทุนที่ราบรื่นขึ้นเพราะหาคนค้านไม่ได้ไง
ราบรื่นขึ้น
แต่อย่าไปคิดนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไอ้ไอ้ทะเลสงบนี่นะ น่ากลัวกว่าทะเลมีคลื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
น่ากลัวมากกว่า สงบแล้วไปราบรื่นแล้วคุณคอร์รัปชันกันทำอะไรกันอย่าคิดนะ ภายใต้ความราบรื่นน่ะจะมีพายุมา
อ
ก็ได้
ืม อืม อืม
ก็ได้ฮะ
ค่ะ ๆ
แล้ว ระระบบ ตุลาการที่งอนงันขันกรอนเนี่ย มันมันต้องถูกปรับเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะกลายเป็นเข้มแข็งก็ได้นะ ถึงวันนั้นอ่ะ
อืมค่ะซึ่ง
เพราะนั้นตุลาการที่สองแง่สองง่ามสองสองมาตรฐานนี่อาจจะหมดอำนาจไปเลย
ค่ะ
ก็ได้
ซึ่ง เอ่อ ข้อสันนิษฐานที่ว่า เอ่อ ดีล ดีลที่ว่าให้เพื่อไทยเป็นไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ย ค่อย ค่อยดึงก้าวไกลมาร่วมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันก็เป็นไปได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันมันไม่ใช่เป็นไปได้หรอกถ้าตรรกะนี่เขาบอกว่า เป็นไปได้ในความเป็นไปไม่ได้คือคนทั่วไปมองว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้ อันนี้ตรรกะใช่หนึ่งเป็นไปได้ในความเป็นไปไม่ได้นี่เกิดแน่นอน
โอ้
คนทั่วไปดูว่าเอ้ยไม่น่าใช่นะแต่มันใช่
ค่ะ
เอออันนี้ตรรกะนี่ผมเรียนตรรกะมาอย่างดีแล้วมันไม่ได้
<chuckles> ค่ะๆ
คนทั่วไปมองเอ้ยเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้ครับ
ค่ะ
เป็นไปได้โดยสายการถ้าสวหมดอำนาจนะและพรรคก้าวไกลในคนที่ คัดค้านเนี่ยหมดหมดอำนาจไปถ้าถูกยุบหมดเลยนะก็เหลือคนที่นายทุนคุมได้
อืม ๆ ๆ
ถ้าถ้าใครได้ดูแล้วก็ดูแล้วคิด ให้มากวันที่คุณธนาธร ให้สัมภาษณ์กับคุณสุรยุทธ์จุลานนท์
สสรยุทธ สุทัศนจินดา
สรยุทธ์จูเออ
เออ ๆ ๆ
เป็นสรยุทธ์จุลานนท์อยู่เลย
ทัศนจินดา ทัศนจินดา
ค่ะ
ทัศนจินดาเนี่ย เออ มันมีอะไรในนั้นเยอะเลย
ค่ะ
หนึ่งเนี่ย เขาได้พูดถึงสิ่งว่า ทางพรรคเขาถูกเล่นงานรวมตัวเขา
อืม
และคุณพิธา แล้วตรงนั้นเนี่ยเขามีท่าทีก็คือว่าเหมือนกับว่าไอ้ที่เขาเดินมามันไม่ถูกต้องนัก เขามองว่าโดนหนักเลยนะแล้วก็คล้ายๆกับอยากจะเบาตัวเองลงเพื่อจะได้มาร่วมรัฐบาลแต่นั่นคือสิ่งที่เขาวางไว้ข้างหน้า เขาไม่ได้วางคนเดียวนะตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก การเมืองนี่ท่านผู้ชม ที่เราเห็นไม่ใช่ของจริง นะของจริงเนี่ยเป็นของที่เราไม่เห็นผมถามหน่อยคุณทักษิณถ้าเขาอยู่ชั้นสิบสี่เนี่ย เขาจะไม่โทรศัพท์ไม่ไลน์ไม่ติดต่อการเมืองเหรอ เขามีวิธีติดต่อเยอะนะวันนี้การเมืองไม่จำเป็นนะว่าคุณภูมิธรรมต้องไปที่ไหนที่โรงพยาบาลตำรวจไม่จำเป็นใช่ไหมสามารถติดต่อทางไหนกันก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่เขาติดต่อท่านท่านผู้ชมคิดว่าธนาธรไม่ติดต่อกับทักษิณเหรอ เขาก็ติดต่อกัน
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยอย่างที่คุณนุกบอกอะหรือนักผู้สื่อข่าวเรียกว่า เป็นฝ่ายค้านที่นั่งพับเพียบหรือพับเพียบค้าน แต่นี้พับเพียบค้านไม่เป็นไรนะแต่ปรากฏว่าเพียบค้านแล้วมันใส่กระโปรงเห็นกางเกงในกางเกงในก็ไม่ได้ใส่อีก
รู้ไส้รู้พุงอะเห็นถึงไส้ถึงพุง
รู้หมดเลยเพราะงั้นเนี่ย เราเราคิดง่ายๆนะเมื่อก่อนเนี่ยคุณสนธิก็เปิดเปิดกระทั่ง ตั๋วบินเลยว่าบินด้วยสายการบินอะไรหมายเลขเท่าไหร่ธนาธรปฏิเสธคนที่ปฏิเสธที่สุดนี่ก็คือใครคนที่โทรศัพท์หาปรีดีพนมยงค์ได้อะช่อไงพันนิกาไง
พรรณิกา ค่ะ
ใช่ไหมเออเพราะงั้นเนี่ยคุณช่อก็ปฏิเสธพรรคก้าวไกลก็ไม่มีใครพูดอะไรไทยธวัฒน์ก็ไม่พูดอะไร แต่สุดท้ายธนาธรพูด เพราะอะไร นี่คือเกมการเมือง
อืม
ที่เขาพูดเนี่ยตลอดเลยเฉพาะคุยคุยคุยกับสุรยุทธ์นี่สี่ห้าครั้ง ปักหมุดปักหมุดตลอดเลยว่าเขากับเพื่อไทย คือพวกเดียวกัน นะแต่เขาต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่เป็นฝ่ายค้านที่เขาเรียกว่าไม่พูดเรื่องทักษิณในแง่คอร์รัปชันหรือไม่พูดเรื่องทักษิณเนี่ยวันนี้ไม่ยอมเข้าคุกมีอภิสิทธิ์ชนเป็น ใช้วิธีก็คือสองมาตรฐาน ซึ่งเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลต้องพูด แต่เสือกไปทำอะไรโน่นไปชุมนุมไปอะไรไปค้านการการจตุรมิตรเขาแข่งกีฬากันเขาแปรขบวนแปรแปร
แปลอักษร แปลอักษร
อักษรบนเวอัศจรรย์เออไปทำอะไรอย่างนี้ทำไมเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญความเป็นนิติรัฐนิติธรรมของประเทศมึงไม่พูด
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยไม่ใช่พับเพียบคุณนุกพับเพียบไม่ว่านะ ไม่ใส่กางเกงในใส่กระโปรงแล้วไม่ใส่กางเกงในด้วย เพราะงั้นเนี่ยเขาไม่พูดหรอกเขาจะพูดในสิ่งที่เขาเป็นประโยชน์เพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยอ่อนแอลงเนี่ยนะ ต่อไปเขาเข้าร่วมรัฐบาลเขาก็จะอ่อนแอไปด้วยเพราะงั้นเนี่ยเขาไม่พูด คราวนี้มันก็จะเหลือพรรคอะไรเพื่อเออภูมิใจไทย เพราะภูมิใจไทยจะเป็นพรรคเดียวแล้วนะ ประชาธิปัตย์เนี่ยเตรียมพร้อมเลย ไปร่วมกับถ้าเผื่อเขาจะปรับครม.หลังวันที่สิบเอ็ด นะหลังวันที่สิบเอ็ดที่สวหมดอำนาจนะจะเปลี่ยนนายกหรือจะทำอะไรก็ได้หมด เพราะงั้นเราจะเห็นเลยว่าการเมืองไทยนี่นะไม่มีอะไรที่ดีขึ้น ยิ่งคุณธนาธรออกมาพูดแบบนี้ ว่าไปหาทักษิณน่ะ แล้วหลังจากนั้นคนอย่างธนาธรทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรแม้กระทั่งดิจิตอลเนี่ยถึงโผล่ออกมา แต่ทำไมเรื่องทักษิณ มีอภิสิทธิ์แล้วก็ใช้สองมาตรฐานทำไมธนาธรไม่พูดเลย เอาก็เขาคบกันน่ะเขาแอบไปเจอกันตั้งแต่ก่อนจะตั้งรัฐบาลแล้ว เพราะงั้นผมถึงบอกว่าท่านผู้ชมครับ ลิงหลอกเจ้านวนิยายเรื่องนี้
อืม
เป็นนวนิยายเป็นฉากของ ละครอันใหม่
ค่ะ
หลังจากพรหมลิขิตเนี่ยต้องสร้างเลยนะช่องสาม
ค่ะค่ะ
สรยุทธ์เนี่ยเก่ง เข้าใจเจาะเข้าใจพูดจริงๆไม่ใช่สรยุทธ์สรยุทธ์กับสุรยุทธ์สรยุทธ์เนี่ย กับกับกับตัวของคุณ
ธนาธร
ธนาธรก็สีกัน ก็วันที่เขาไปให้สัมภาษณ์นี่ช่อยังไปที่นั่นเลย
อือฮึ
แล้วช่อก็มาพูดว่าเรื่องไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะมันเป็นเรื่องของทหารไม่ใช่คุณช่อ ซอฟต์พาวเวอร์มันมานานแล้วตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ แต่เขาไม่เรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์แต่ทหารเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
พรรคพรรคการเมืองก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ ใช่ไหมเพราะงั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำเงินและไม่ทำเงิน เป็นซอฟต์พาวเวอร์แท้ๆแต่ไม่ใช่ทหารเอามาใช้คุณช่ออะไรอะไรก็โยนใส่ทหาร ก็พรรคคุณนั่นแหละใช้ช่อเอ้ยกลุ่มคุณกลุ่มก้าวหน้าก็ใช้ นะเพราะงั้นนี่ผมถึงบอกว่าเมืองไทยเนี่ยมันมีปัญหาอย่างเดียวนะคุณช่อ คุณช่อจำไว้เลยคนอย่างพวกคุณอ่ะก็คือนักการเมืองที่หมายความว่าไม่ยึดประเทศเป็นหลักไม่ยึดประชาชนเป็นที่ตั้ง คุณยึดแต่ผลประโยชน์พวกคุณเป็นตัวหลัก เพราะงั้นคุณถึงเลือกพูดไงไม่พูดถึงทักษิณเพราะทักษิณจะเป็นแนวร่วม หรือจะต้องไปร่วมกันในอนาคต แล้วคุณก็ไม่พูด นะคุณไม่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยว่ามันมีปัญหาอะไร ไม่ใช่คนละพรรคพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นเรื่องของประชาชนต้องพูดถึง เพราะว่าเขาก็เป็นพรรคการเมือง พรรคก้าวไกลยิ่งต้องพูดใหญ่ ว่ามีปัญหากันเยอะแยะเลยเพื่อไทยยิ่งต้องพูดใหญ่เพราะอะไรก็มันเคยทำให้เกิดรัฐประหารสองครั้ง เคยคอร์รัปชันมา ทั้งตั้งแต่พี่และน้องเลย หมดเงินไปห้าแสนหกแสนล้านเนี่ยจากการจำนำข้าวเงี้ย แล้ววันนี้มาเอาห้าหกแสนล้านจะทำให้ประเทศนี้เป็นวิกฤต ไอ้อีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่วิกฤต แต่เขาไปหาเสียงเขาจะแจกเงินน่ะ
ค่ะ
เขาก็ต้องบอกว่ามันวิกฤตดิถ้าเขาไม่บอกว่าวิกฤตแล้วมันจะแจกได้ไง
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าไอ้การกระทำแบบเนี้ยไม่ได้คิดถึงชาติบ้านเมืองเป็นตัวตั้ง ถ้ามันมีวิกฤตจริงเนี่ยคุณจะแจกยังไงคนก็ไม่ว่า แต่นี่มันไม่ใช่วิกฤตมันยังไม่ถึงขั้นวิกฤตมันไม่มีวิกฤต ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่าในระหว่างนี้จะไม่เกิดวิกฤตนะถ้าเกิดสงครามขยายตัวมีปัญหาก็อาจจะเกิดวิกฤตได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่มีวิกฤต แต่คุณจะทำให้มันวิกฤตทุกคนในเพื่อไทยออกมาพูดวิกฤตหมด แต่ถามว่าตอนจำนำข้าวมึงก็บอกว่า ถึงเวลาช่วยชาวนาแล้วไม่ช่วยชาวนาเนี่ยได้ยังไง แล้วมึงก็คอร์รัปชันกัน
อืม
เพราะงั้นผมถึงบอกเพื่อไทยเนี่ย คุณเลิกเถอะครับเลิกที่จะพูดเรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤตเลย แต่เข้าใจได้ทั้งหมดคือพวกคุณต้องทำให้มันเกิดวิกฤต
ค่ะ มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ
มีประเด็นนิดหนึ่งมีประเด็นที่จะให้คุณชัดพูดต่อก็คือว่า พรรคก้าวไกลนี่นะ พูดตลอดว่าเผด็จการทหารสืบทอดอำนาจแต่คุณไม่ดูเลยประชาธิปไตยสืบทอดอำนาจอยู่ที่เพื่อไทยอ่ะ
ค่ะ
พ่อเป็นน้องเป็นแล้วลูกจะเป็นเนี่ยนะอันนี้สืบทอดอำนาจโดยปะ สืบทอดอำนาจไปโดยสายเลือดนี่ประเทศไหนก็ทำกัน
อืม
ฝรั่งเคยเขียนบทความอันหนึ่งนะนิโปติซึมก็คือระบบสืบทอดอำนาจโดยสายเลือดนะสืบทอดโดยสายเลือดนี่นะ อย่างเป็นว่าประชาเออในธุรกิจเนี่ยพ่อเป็นลูกเป็นบริหารถ้าว่าเกิดพ่อฉลาดทำเจริญนะแต่ลูกโง่นะและสืบทอดมาปรากฏว่าธุรกิจเจ๊งอันนี้นะประเทศชาตินะ สืบทอดอำนาจมาแล้วแล้วเจ๊งไหมล่ะมันเจ๊งถ้าทำข้าวกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊งต่อเพราะนั้นสืบทอดอำนาจนี่นะไม่ว่าโดยสายเลือดหรือว่าโดย เอ่อระบบการปกครองอะไรแต่นะ มันมีทั้งดีและไม่ดีอ่ะแต่ว่าถ้าสืบทอดอำนาจแล้วเลวลงนี่นะ หายนะ ถ้าเป็นสกุลเป็นธุรกิจครอบครัวนี้ไม่เป็นไรเพราะเรื่องของบุคคลแต่นี่เป็นของประเทศอ่ะถ้าสืบทอดอำนาจและประเทศชาติเสียหายเนี่ยผมว่าทบทวนเถอะถ้าอยากเป็นคนดี
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดเมื่อวานที่คุณเศรษฐาไปประชุมสสของพรรคเพื่อไทยนะคะ อยู่ๆแกก็หลุดปากขึ้นมาว่ามีสสมาวิ่งเต้นตำแหน่งผู้กำกับ คือ
<laughs>
ผู้กำกับคือมาวิ่งกลายกลายเป็น
มีอยู่แล้ว
กลายเป็นตั๋วนายกที่ตอนนี้เนี่ยทางกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ กรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรโดยนายชัยชนะเดชเดโชกระโดดตะครุบแล้วนะคะ ว่าจะต้องเชิญนายกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องแบบ เอ่อ แต่งตั้งยกย้ายแทรกแซงแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ และอีกคนนึงที่พูดถึงเรื่องนี้มาตลอดคือรังสิมันต์โรมที่พูดเรื่องตั๋วช้างใช่ไหมคะ
อ่า
เรื่องเด็กฝากตั๋วช้าง รังสิมันต์โรมก็ออกมาแล้วนะคะ บอกว่า เป็นถึงนายกกลับทำเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ทั้งที่มีการใช้เส้นสายและผิดกฎหมาย นี่ยังไม่นับว่าตำรวจอีกมากที่ไม่ใช้เส้นสาย เขาจะช้ำใจและเสียใจมากขนาดไหน ครอบครัวอีกหลายคนนะครับที่ได้รับผลกระทบ รัฐบาลนี้เริ่มต้นไม่ทันไรก็ทำให้ระบบเส้นสายเติบโตซะแล้วนะคะ รังสิมันต์โรมก็เลยออกมาเอ่อประกาศเลยเตรียมเช็คบิลตั๋วสรหนึ่ง นี่นี่
อ๋อ
มันน่าจะใหญ่กว่าตั๋วช้างหรือเปล่า ตั๋วสรหนึ่ง แล้วก็ตั๋วเพื่อไทยนะคะ แล้วก็บอกให้นายเศรษฐาอย่าหนีการตรวจสอบ และเอาความจริงมาพูดให้ได้ อันนี้คือคุณเศรษฐาน่าจะแบบปากพาไปในระหว่างการประชุมสสเพื่อไทย
เอาง่ายๆคุณชัดคุณนุกระบบ ของเรานี่นะระบบอุปถัมภ์นี่นะ ไม่ว่าในส่วนไหนมันมีอยู่ตลอดในสังคมไทยนะแต่ว่าควรจะ
ค่ะ
กลั่นกรองคนที่จะส่งเสริมให้เป็นเนี่ยถ้าสมมติว่าคนดีคนเก่งนะมีความเสียสละทำประเทศผมว่าระบบอุปถัมภ์ก็ได้ใช้ได้
ค่ะ
แต่ระบบอุปถัมภ์เนี่ยนะถ้าเอาคนเลวแต่สายเลือดเดียวกันเอาขึ้นมาอันนี้ใช้ไม่ได้
แต่ในความเป็นจริงแล้ว อืม ๆๆ
เพราะนั้นระบบอุปถัมภ์นี่ดาบสองคมนะถ้าใช้ดีมันก็ดีนะใช้เสียมันก็เสีย มันไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณจะช่วยคนไหนถ้าคุณช่วยคนดีให้มีอำนาจปกครองและประเทศชาติได้ประโยชน์ผมก็ว่าถูกนะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเอาคนเลวมาสืบทอดอำนาจไม่ว่าโดยสายเลือดหรืออะไรได้แต่มันก็ไม่ถูก
ค่ะ
มันดาบสองคม
ค่ะ
ส่วนระบบคุณธรรมนี่มันใช้ได้เฉพาะ คนเก่งคนเก่งคนดีอาจจะบริหารไม่เป็นแต่ว่าทำทางวิชาการได้ก็ไม่ว่ากัน
อา
อันนั้นระบบอุปถัมภ์ก็ดีมีใช้ดีมันก็ดีระบบคุณธรรมเนี่ยก็มีข้อจำกัดนะบางคนเป็นคนเก่งคนดีแต่งานวิจัยเฉพาะตัวนะแต่ให้ปกครองคนไม่ได้เพราะว่า ไม่มีศิลปะในการปกครองคนอันนั้นต้องดู นักวิชาการทำงานเฉพาะตำแหน่งดีเนี่ยระบบคุณธรรมใช้ได้แต่ระบบถ้าเอามาบริหารให้ใช้ไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะไม่มีศิลปะในการบริหารแต่เก่งคนเดียวอะ
อื
ปกครองคนไม่ได้
มๆๆ ค่ะ
ระบบคุณธรรมเนี่ยต้องดูอย่างก็เหมือนกันระบบคุณธรรมเหมือนกันช่วยพวกตัวเองนะแต่เป็นคนดีทำเพื่อประเทศได้ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าช่วยพวกตัวเองแล้วทำลายประเทศทำลายประชาชนนี่ผมว่าก็ใช้ไม่ได้อะก็เห็นมาชัดอ่ะ
ค่ะ ค่ะส่วน
เออ
ส่วนเรื่องที่รัฐบาลต้องเคลียร์กับกฤษฎีกา ก็คือเรื่องของเงินดิจิทัลนะคะเมื่อวานเลขาธิการกฤษฎีกาถึงขั้นออกมาแบบว่าขอเคลียร์เลยว่าโดนด่าฟรี
เออครับ
คือสังคมก็ด่าฟรีปรากฏว่ารัฐบาลยังไม่ได้ส่งอะไรให้กฤษฎีกาเลยนะคะ
แกใช่ ใช่ ครับ
ตั้งแต่ว่า เอ่อ ถามกฤษฎีกาว่ากู้ได้ไหม ก็กฤษฎีกาก็บอกว่ายังไม่เห็น
เขาไม่ใช่นักการเมือง
นี่ เอ่อ นี่ยังไม่รวมไปถึงร่าง ร่างพรบกู้ดังกล่าวเนี่ย ก็ยังไม่ได้ร่างส่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่ไปด่ากฤษฎีกาว่าทำงานช้า
อืม
รอความชัดเจนจากกฤษฎีกาเลขาธิการกฤษฎีกาคุณปกรณ์นิลประพันธ์ก็ออกมาบอกแล้วว่า ยังไม่มีอะไรส่งมาเลยโดนด่าฟรีอยู่ตอนนี้เออเออเออ
ฮะ ครับ
เอาเอาง่ายๆเนี่ยผมคิดนี่เนี่ย
หมดหมดเวลาแล้ว
ถ้าเขาส่งให้ถึงกฤษฎีกากฤษฎีกาอ่านแล้วกฤษฎีกาว่าอะไรค่อยว่ากัน
ค่ะ
พูดตรงไปตรงมานะกฤษฎีกา
ค่ะค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอให้ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บทุกคนครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ